นี่สิของจริง
มาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่ามาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่า Welcome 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 to ความหรรษา เข้ามา come on เข้ามา มาชมนี่สิของจริง เอามาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่า มาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่า Welcome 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 to ความหรรษา เข้ามา come on เข้ามา มาชมนี่สิของจริง ไปหัดมาจากไหน หัดกับใครหรือหัดเอาเองฟังไปยังไม่เป็นเพลง คนฟังเซ็งเป็นอย่างยิ่ง อยากซุปเปอร์เก่งอย่าท้อ เราต้อง always walking มาหาคนที่รู้จริง อย่างอาจารย์สอนให้ดีกว่า เอามาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่า มาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่า Welcome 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 to ความหรรษา เข้ามา come on เข้ามา มาชมนี่สิของจริง ทำให้เด็กอ่อนโยน ดนตรีเสริมปฏิภาณ ไว้เรียนหรือไว้ทำงาน relax ตอนหัวไม่วิ่ง วัยเก่าก็หัดสบาย ไม่มีใครแก่เกินเดินนิ่งเป็นแล้วสนุกจริงๆลูกกิ้งเดอะเวอร์โซพาเอามาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่ามาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่า Welcome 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 to ความหรรษา เข้ามา come on เข้ามา มาชมนี่สิของจริง ทำให้เด็กอ่อนโยน ดนตรีเสริมปฏิภาณ วัยเรียนหรือวัยทำงาน รีแลกตอนหัวไม่วิ่ง วัยเก่าก็หัดสบาย ไม่มีใครแก่เกินเลินนิ่ง เป็นแล้วสนุกจริงๆลูกกิ้งเดเวอร์โซพาเอามาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่ามาหัดเล่นอูคูเลเลกับอาจารย์สุรชัยดีกว่า Welcome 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 to ความหรรษา เข้ามา come on เข้ามา มาชมนี่สิของจริง นะครับก็ผ่านไปนะครับสนใจก็มานะครับที่ตลาดนัดต้นสนนะครับจะมาวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็จะมาเป็นนะครับตลาดนัดที่มหาชัยนะครับ กลางดงพงป่าเขารำเนาไพรไกลสังคม มีแดนลื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไร่ไถนาเป็นผ่าน หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้เก็บออมเอาไว้พออุ่น เก็บไข่เราเกลือนุนเจือจุนกาดุนผูกพัน เย็นยำตะวันร้อนร้อนเราได้พักผ่อนสำราญอุลา กำลงละโพกันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกด้วยกัน ยามงานนั้นเราทำตากตำเพียงในไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องเพลงบรรเลงกล่อมไพร กลางดงพงป่าเขารำเนาไพรไกลสังคม มีแดนลื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน จนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้ไม่รุ่งเรือง ไม่คิดจะเฟ้อจะฟุ้งเฟืองถึงเมืองอันสีวิไล กลางคืนแล้วชื่นบานเรื่องงานเอาไว้วันใหม่ ป่าดงดำรงไว้ทรัพย์แดนดินไทยมากมี กลางดงพงป่าเขารำเนาไพรไกล สังคม มีแดนรื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน จนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้ไม่รุ่งเรือง ไม่คิดจะเฟ้อจะฟุ้งเฟืองถึงเมืองอันสีวิไล กลางคืนแล้วชื่นบานเรื่องงานเอาไว้วันใหม่ ป่าดงดำรงไว้ทรัพย์แดนดินไทยมากมี กลางดงพงป่าเขารำเนาไพรไกล สังคม มีแดนรื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน นะครับก็ผ่านไปนะครับจาก The Possible นะครับก็ มาช้าแล้วมาเร็วก็เดี๋ยวก็กลับเร็วนะครับ ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว เมฆขาวพาวเลี้ยงราย เห็นดาวเกลื่อนท้องนภาหน้าใจหายคนรักใครไม่มาให้จืน ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ ที่เพอกายเฝ้ายืน ไร้คนเกี่ยวก้อยแสนเศร้า สุดฝืนทนเฝ้ายืนกับคืนน้ำตา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครั้ง ย้อนคืนกับที่น้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโจ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ตายสุมรักลิงโง ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม่ดึกโคเฝ้าร้องเพลงลิงโอเรียกเธอ โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งใด โปรดเห็นใจพี่สักครั้ง ย้อนคืนกับสีน้อง อย่าช้ามาที่มาพี่จะพาน้องโจ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้ซุ้มรักลิงโง ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม่ดึกโคเฝ้าพระท้องเพลงลิงงูเรียกเธอ รักกันมาตั้งนานแล้วไม่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางก็จะคุณใหญ่แต่ทำไมเธอเดินลายทางปัญหาต่างๆจะยังไงก็ช่างจะจับมือกันเดินแบบเธอว่าหัวใจพี่น้อยพี่มันไร้ค่าเธอบอกว่าไปกันไม่ได้ ในว่าจะไม่ทิ้งฉัน ในว่าจะมีกันและกัน ในว่าจะรักแรงกันในว่าจะมีกันตลอดไป ในว่าจะไม่ทิ้งฉันในว่าจะมีกันหรือไป ในว่าจะไม่แบ่งใจในว่าจะมีแค่ เรา น้ำตาพังไหลนานยาวเพราะว่าสาวเปลี่ยนใจให้คนเซไม่คิดไม่ฝันว่ารักจะพังเพเหดอกนี้ไร้กลิ่นหอมทำอย่างไรหัวใจไม่พอหรือต้องยอมรับความเป็นจริงสักทีให้ตายเฮ้อให้ตายวันนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ในว่าจะไม่ทิ้งฉัน ในว่าจะมีกันและกัน ในว่าจะรักแรงกันในว่าจะมีกันตลอดไป ในว่าจะไม่ทิ้งฉันในว่าจะมีกันหรือไป ในว่าจะไม่แบ่งใจในว่าจะมีแค่ เรา